คุณเอกคะ การฉีดไขมันที่หน้าผากช่วยลดรอยย่นที่หน้าผากจริงไหมคะ
ไม่จริงค่ะ ไม่สามารถหายไปได้อย่างถาวร สามารถทำให้รอยย่นที่หน้าผากตื้นขึ้นได้ ชัดน้อยลง ผิวเรียบขึ้นได้ในแค่ระดับหนึ่ง แต่ไม่สามารถทำให้หายได้ รอยบุบหรือว่ารอยย่นก็จะยังมีอยู่ เพียงแต่ว่าดูดีขึ้นทำไมไขมันถึงช่วยลดริ้วรอยหน้าผากได้ เพราะว่าไขมันช่วยเติม volume ที่หายไปตามอายุ เมื่ออายุเพิ่มขึ้นไขมันหน้าผากก็จะบางลงทำให้ผิวหนังหย่อนตัว แล้วก็บวกกับการที่เราชอบเลิกคิ้วมันก็จะเป็นการให้กล้ามเนื้อมันเป็นเส้นๆ การฉีดไขมันก็จะเป็นการเติมปริมาตรใต้ผิวทำให้ผิวตื้นขึ้นค่ะริ้วรอยก็จะจางลง ถ้าเป็นชอบเลิกหน้าผากก็ต้องโบท็อกล็อกไว้ไม่งั้นไขมันก็จะเป็นคลื่นอีก ไขมันที่ดีก็คือไขมันที่มีสเต็มเซลล์เหมือนที่ทางโรงพยาบาลรานาใช้ก็จะเป็นการฉีดไขมันบวกสเต็มเซลล์ไขมันที่เราฉีดลงไปเนี่ยก็จะช่วยฟื้นฟูคุณภาพผิวตรงนั้นให้ยืดหยุ่นได้ดีขึ้นทำให้ริ้วรอยต่างๆที่มันเคยลึกหรือว่าแข็งก็จะดูนุ่มขึ้นแล้วก็ตื้นขึ้นทำไมล่ะหลายคนคาดหวังมากการฉีดไขมันจะทำให้หน้าผากกลมสวยเป๊ะ 100% แต่ว่าบางคนหลังจากผ่าก็ไม่เข้าใจซะอย่างนั้นนะหลังจากผ่าค่ะริ้วรอยหรือว่าความบุบที่หน้าผากจะไม่หายถาวร 100% แล้วก็มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับคนไม่สามารถการันตีเรื่องนี้ได้เลยรอยย่นจากการขยับกล้ามเนื้อก็จะกลับมาแน่นอนถ้าเราไม่โบท็อกไว้รอยย่นของหน้าผากที่เกิดจากการขมวดคิ้วหรือว่ายักคิ้วบ่อยๆก็จะกลับมาค่ะที่ไขมันแล้วมันก็จะตื้นขึ้นแต่ถ้ายังแสดงสีหน้าแบบเดิมๆก็จะกลับมาแล้วก็อาจจะย่นเพิ่มขึ้นด้วยนั้นต้องโบท็อกบวกกับฉีดไขมันถ้ากรณีหน้าผากทั้งย่นทั้งบุบตามหลักการแพทย์ไขมันจะติด 30-70% แล้วแต่คนส่วนไหนที่ติดแล้วมีชีวิตก็จะติดถาวรเหมือนไขมันส่วนอื่นค่ะส่วนที่ไม่ติดก็จะถูกดูดซึมไปไม่พอก็อาจจะต้องกลับมาเติมรอบ2สิ่งที่เอฟเฟกต์ต่อไขมันก็คืออายุแล้วก็แรงโน้มถ่วงแม้จะฉีดแล้วผิวเรียบในช่วงแรกแต่ถ้าหน้าผากเริ่มหย่อนคล้อยเมื่ออายุเพิ่มขึ้นก็อาจจะเป็นรอยพับอีกการฉีดไขมันหน้าผากช่วยลดรอยย่นได้จริงช่วยลดความบุบได้จริงที่มันเป็นรอยย่นหรือว่ารอยบุบที่เกิดจากการขาดปริมาตรหรือว่าผิวบางแต่ถ้าเป็นเกิดจากการใช้งานหน้าผากอันนี้ต้องมีการโบท็อกควบคู่ไว้คือการฉีดไขมันหน้าผากจะทำให้หน้าผากสวยขึ้นได้จริงแต่ไม่ได้เติมเต็มให้หน้าผากกลมมนสวยเป๊ะไม่ย่นไม่เป็นร่องไม่บุบอีกตลอดไปเลยเราห้ามคาดหวังจากศัลยกรรมเกินจริงค่ะ